บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด เดี๋ยวว่าสบายดีทุกท่านเลยสิ ก็มาเดินสายไฟห้องครัวนะเดี๋ยวต่อปลั๊กนะต่อปลั๊กข้างในห้องก่อน อ่าเดินสายมาแล้วนะครับผม อ่าข้างในก็มีปลั๊กหนึ่งตัวนะ นี่ตัวนี้ อ่าส่วนหลอดไฟก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับผมหลอดไฟ ที่ซื้อมาก็ใส่ข้างนอกหนึ่งหนึ่งหลอดนะครับผม ข้างในเป็นไฟโซลาร์เซลล์ในปลั๊กนะครับผม ปลั๊กนี้ใช้ปลั๊กไม่มี ground นะครับสาม แต่ทุกวันนี้ไม่รู้เขาให้ใช้หรือว่าได้ก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ ยังไงอะ เอาแบบมี ground ดีกว่านะครับแต่นี้ใช้บ้านเราไม่เป็นไรนี่นะครับ อ่าปลั๊กแบบนี้ เดี๋ยวว่าสามเตารับนะครับ นี่ นี่ สามเตารับนะครับ
หลักไฟ
สองรู
นี้ว่าหลักไฟ
นะครับผม เดี๋ยวเรามาเสียบกันนะ เสียบก็ มีตัว L A ป่ะนี่โอ้ตามองไม่เห็น เอฟ ซี อ่ะดูตัวดูตัวหนังสือขึ้นบนนะครับ L N เขาให้ใส่ L N ก็ L N L อยู่ข้างบนนะครับ เสียบลงไป ตัวแรก ก็ได้ไม่รู้ อืม นี่ตัว L ข้างบน ในในจะไม่มีชีวิตนะครับผม เอฟ ซี เอาเข้าไป นี่นะครับ เสียบเข้าไป นี่นะครับต่อ อืม
ใช้ได้ทุกคนตัวมันเราจะได้ตอนนี้
อืม เดี๋ยวมาต่อสายนะ
ตัวผู้นี้เอง
อ่าอันนี้เป็น ไม่มีไม่มีพ่วงอะไรนะครับผม โอเคโอเคโอเค ก็ใส่เทา ใส่ฟ้าไปใส่ในตอนนี้นะ ใส่ไปก่อนเอาพอสวยงาม เฮ้ยผมไป อ่าโอ้ย นะครับผม ก่อนที่จำเข้าไปในสายที่เราเดินไว้ก็ต่อแบบนี้ก่อนนะครับผม อ่า เป็นสายลาย นะครับ อ่า นี่ ปอกเราปอกยาวมากครับประมาณ ไม่สามารถเลยเรา อ่า นี่ครับหนึ่งตัว เฮ้ย นี่ เฮ้ยนี่ครับสองตัว นี่สายนิวตัน อึ๊ด อึ๊ดอ่านี่ครับ เอาไว้ บางท่านต่อไม่เป็นนะครับ ก็ ทำอยู่นะ นะครับผมก็มี บนเอวตอนนี้เอวหมดเลย นี่จะติดถึงกันหมดครับต่อถึงหมดตอนนี้ เอ็นมาต่อถึงกันหมดในพ่วงก่อนนะครับผม
ห้ามไป
เสียบเข้าไป
คลิปบอดี้โชว์อยู่เลย
เสียบเข้าไป
หนึ่งแสนห้าหมื่นเลยนะเราถาม
เสียบเข้าไป
แสนห้าหมื่นหนึ่งพันอยู่แล้ว
ออกสั้นเกิน ปึ๊ด
มันว่าอย่างนี้
พ่วงหากันนะพ่วงหากันนะครับ
มันว่าอย่างนี้เรียนแบบนี้
เสียบเข้าไปนะอ้าว อืมนะ พ่วงหากัน อืม ให้ถึงกันหมดเลย อืม อืม ฮึด อ่าตักหน่อยนี่ดูแต่ชอบ นี่ก็พ่วงถึงกันหมด อ่า L ถึง L ถึงกันหมด N ถึงกันหมด อืม อืม ดึงดู รวมว่าทำดูก็คือปึ๊บอืมเนี่ย นี่ได้นะนี่ก็ได้ครับยากอะไร กรณีที่เป็นปลั๊กสามตัวแบบนี้นะครับผม นี่ก็เป็น อันนี้ L เอ้ยโอ้สายสลับสายปิดเออถูกต้อง ปิด L L ก็ให้ถึงกัน N สีฟ้า เฮ้ย อืมแน่นหนาปุ๊บนะครับ อืม อืม นี่ก็เช่นกัน ถึงกันหมดเลย ตึ๊ก แน่นตึ๊กนะครับ ไปเดี๋ยวเราต่อเข้ากับสายเมนเลยนะครับ อืมนี่ก็ไปสายเดินไว้เนี่ยก่อนไอ้พี่นะ
ตัวตัวตัวเรา
ก็บอกเลย
ยายจะเพียนมีไปทำเหมือนไว้แล้ว อะไรนี่ยายจะห้ามหมดลง
จิกไว้ จิกปึ๊บ
ต้องต้องต้องเอาเลย ต้องเอา
ครับผมแบบนี้นะ เอฟ ซี อืม
เลยกดมากดเอาเลย
ออกสายปึ๊บนะครับ ออกไป แล้วก็สายที่เราต่อเนี่ยนี่ นี่ครับมีช่องว่างอยู่ใส่ฝั่งไหนก็ได้เลยนะ
นี่เอาน้ำบอก
ใส่ฝั่งนี้เลย
เอามา
L กับบนปึ๊บ
โอ้ยมาให้แต่มึงจะกดดัน เอามาเลย
อืม
ตัวยายจะให้เอา
นี่ก็ L เออ N
ให้เอาไปเดี๋ยวลง
นี่ก็ต่อเลย
ปิดประตูด้วยเออ
อืมนี่ครับนี่ นะครับ เอฟ ซี จบนะครับ ยากสั่ง เป็นว่า มองสายไปกันไหน อืมนี่ นะครับ มาล็อกฝานะครับ กดตัวแรง เรียบร้อยนะครับ อ่า นะ จบนะครับต่อปลั๊กไฟ นี่ครับเรียบร้อยเลยที ปลั๊กตัวสุดท้ายแบบนี้ครับ โอเคนะครับผมวิธีต่อปลั๊ก ฮะ ฮะ อะไร
ในแสดง
เออนี่บีเกอร์นี่มันหน่อย เออถึงบ่
อ๋อตรงกลาง
เออเดี๋ยว เดี๋ยว
ที่มันต่อกันเลย
โอเคครับ เอาได้ เฮ้ยช่วยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกพี่เอกมาวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไปเดี๋ยวช่วยไปช่วยไปช่วย
ไปสวยสวย
เออเออ
เอาเลย
เออเดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟสวยดีกว่า สองเส้นนะเอาสายขาวเอาเอาสายขาวให้อีกเส้นหนึ่ง อืมนะครับเดี๋ยวห้องครัวก็จะสว่างแล้ววันนี้นะครับ มาวางหรือเปล่า อึ๊บ อ้าว อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่โชว์ งานช่างก่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี อ่า ก็จะมีเบเกอร์ได เบเกอร์สมมติตรงนี้แล้วก็มีสวิตช์เปิดตรงนั้น ปลั๊กด้วยนะครับตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วก็มีปลั๊กข้างในห้องหนึ่งตัวเดี๋ยวค่อยพ่วงทีหลังนะครับผม ถ้าอยากขยายก็เดี๋ยวพ่วงทีหลังนะครับรอครับสวัสดีครับ